สวัสดีค่ะกอล์ฟนะคะ ปัจจุบันนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลค่ะ หลังจากที่เราเทคฮอร์โมนแล้วเนี่ยทำให้น้ำหนักภายใน สอง ปีนะน้ำหนักเราขึ้น ยี่สิบ กิโลค่ะทำให้ตอนนี้ร่างกายมีปัญหาสำหรับโรคอ้วนที่เจออยู่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่น้ำหนักขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ก็จะมีเรื่องของความดันนะคะ แล้วก็การเคลื่อนไหว การขึ้นบันไดลงบันได การทำงานก็จะเชื่องช้าลงนะคะ ในการยืนนานๆเนี่ย ตอนนี้เราจะมีโรคที่เรียกว่าโรครองช้ำ คือเวลาเรายืนเนี่ยจะเหมือนคนเอาเข็มมาแทงตรงส้นเท้านะคะ ยิ่งเวลาตอนนอนเนี่ยยิ่งจะมีปัญหาเยอะมาก ทำให้พอเราพอเรามีโรคประจำตัวความดันการลุกลงนั่งหรือจะนอนหรือจะยืนหรือจะวิ่งเนี่ย มันจะทำให้เราต้องใช้เวลานิดนึงอะนะคะ ไม่งั้นเราก็จะเกิดการเวียนหัว ทำให้บางทีเนี่ยเราไม่อยากจะไปไหนเลย คือไม่มีความมั่นใจที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็เคยทานยาลดน้ำหนักนะคะ คือทานหนักมาก เอ่อ ลองมาแล้วทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ลดถึงลดลงไปเหลือ หกสิบ กิโลนะคะ ภายใน สี่ อาทิตย์ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายพัง ผมร่วง ร่วงเหมือนตัวกับปะเลยค่ะ คือแย่มากเลยนะคะ ต้องใช้เวลาในการรักษานานมาก มันไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักที่ที่จะขอแนะนำเลยค่ะ การกินยาลดความอ้วนเนี่ย ก็เลยมาเจอวิธีการผ่าตัดแบบนี้ ซึ่งเป็นการส่องกล้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประหยัดเวลาก็ไม่เจ็บ เวลาในการพักฟื้นน้อยนะคะ ฝากติดตามการผ่าตัดของวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตื่นจริงๆแล้วตื่นเต้นมาก คือเหมือนชีวิตใหม่เลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากทำการผ่าตัดไปแล้วเนี่ย อีก ระยะเวลาหนึ่งปี ที่กำลังจะรออยู่ข้างหน้าเนี่ย ว่าเราจะ มีน้ำหนักที่ลดลง มีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังไว้อะค่ะ ก็คือเป็นชีวิตใหม่ ตอนนี้นะคะครบสามอาทิตย์พอดีค่ะ น้ำหนักลดไป สิบห้า กิโลค่ะ จาก หนึ่งร้อยสิบ กิโลเหลือ เก้าสิบห้า นะคะ การดูแลตัวเองตอนนี้สามารถทานอาหารได้ปกติค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารอ่อนก่อนนะคะ สำหรับอาหารที่เป็น พวกเนื้อสัตว์เราก็จะทานเป็นเราอาจจะต้องใช้เวลาในการขบเคี้ยวนิดนึงอะค่ะสำหรับอาการหิวเราก็ยังหิวเหมือนเดิมค่ะก็คือเหมือนกับว่าพฤติกรรมในการบริโภคอะนะคะก็คือเราเคยชอบทานอะไรเวลาเราเดินผ่านร้านไหนเราก็อยากทานเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเมื่อเราไปถึงร้านนั้นแล้วเราอาจจะทานได้น้อยลงประมาณ สามสี่ คำเราก็จะมีความรู้สึกว่าพอแล้วร่างกายจะบอกกับเราว่าเอ่อเราทานได้แค่นี้นะคะเอ่อถ้าเกิดเราเราฝืนตัวเองนะคะเราจะมีอาการอาเจียนแล้วก็จะมีอาการเหมือนกรดไหลย้อนนะคะที่เหมือนกับว่าจะมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอแต่จริงๆแล้วพอเราเริ่มไปทานไปได้สักประมาณสามคำหรืออะไรอย่างเงี้ยร่างกายก็จะบอกแล้วว่าพอแล้วค่ะคือเราอิ่มมีความสุขกับการกินแค่นี้พอนะคะเราพฤติกรรมตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่า ทานน้อยแต่ทานบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่โหยไม่หิวอารมณ์ไม่ไม่เหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออารมณ์ปกติการศัลยกรรมครั้งนี้นะคะถือว่าคุ้มมากเพราะว่าถือว่าเราทำครั้งเดียวนะคะแล้วก็ครั้งสุดท้ายสำหรับการลดน้ำหนักแบบนี้นะคะก็ทำหลังจากทำการศึกการศึกษามาเป็นเวลาปีกว่านะคะซึ่งมี แบบอย่างให้ดูดูจากรีวิวหลายๆหลายๆด้านนะคะแล้วก็จาก เอเจนต์ซึ่งเป็นน้องตาลอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออตอนนี้สามอาทิตย์เราลดไปสิบห้ากิโลนะคะ อีกสักประมาณหกเดือนน้ำหนักเราก็น่าจะลงได้ถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโล ทำให้มีความรู้สึกว่าการผ่าตัดแบบนี้เป็นการผ่าตัดแบบถาวรเราจะผอมแบบถาวรไม่มีอาการโยโย่เหมือนที่เราจะไปทานยาลดน้ำหนักหรือว่าเราจะต้องไปลำบากตัวเองในการออกกำลังกายนะคะตรงนี้ถือว่าได้ผลเร็วแล้วก็ประหยัดเวลามากกับการที่มาผ่าตัดกระเพาะในครั้งนี้ค่ะชีวิตเปลี่ยนไปก็คือเรา เราอยากออกไปข้างนอกมากขึ้นอยากใช้ชีวิตข้างนอกมากขึ้นอยากแต่งตัว จากการที่เราเคยเป็นคนอ้วนอยากอยู่แต่บ้านไม่อยากแต่งตัวไม่อยากแต่งหน้าไม่อยากไปไหนตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเออเวลาพอมีคนชมว่าเออเราผอมลงนะดูดีขึ้นใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นเราก็เริ่มที่จะไปกลับไปหยิบเสื้อผ้าเก่าๆที่เราเคยมีอยู่ตอนที่เราคือตอนที่เราผอมอะค่ะเราก็ได้ยังกลับมาใส่ได้ก็มีความรู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นกำลังใจนะคะที่เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะต้องได้สวยเราจะต้องกลับมาเป็นคนสวยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ follow up หรือการติดตามผลเนี่ยคือก็จะมีคนติดตามผลอยู่ตลอดเวลาว่าเรามีอาการยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะถ้าเรามีปัญหาอะไรเราก็ยังมีไลน์ที่จะสามารถติดตามแล้วก็ปรึกษาคุณหมอได้อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับฝากสำหรับคนที่อยากทำนะคะเราไม่ต้องไปหลอกตัวเองตรงนี้คือร่างกายจะปรับสภาพเองทำให้เรามีความผอมโดยที่ถาวรค่ะ